สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย Channel อีกเช่นเคยนะคะพี่น้อง วันนี้ก็จะพาพี่ๆนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนมาขอพรจุดธูปขอพรปี่เซียะแม่น้ำหนึ่งนะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2564 นะคะ สาวโอนก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับปีเสียแม่น้ำหนึ่งนะคะ ขอให้เลขธูปในวันนี้ ออกผลหวยลาวในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 นี้นะคะ ก่อนที่จะไปชมสาวออนก็มีคำเตือนนะคะ ตัวเลขที่ได้ขอกับปีเสียแม่น้ำหนึ่งวันนี้นะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้เพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับงวดที่แล้วที่สาวออนได้จุดขอพรไปเนาะ ก็ได้เลขเป็นตัวนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวออนจะเอาให้ดูเนาะสำหรับงวดที่แล้วเป็นตัวนี้ค่ะ337เนาะพี่น้องต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับงวดที่แล้วด้วยนะคะที่ให้ไปเนาะ หวยเลขบนออก3553นะคะพี่น้องเลข3มาเนาะแต่เสียดายถ้ามีเลข5ก็จะได้ไปเนาะ3553มีแค่เลข3นะคะนะคะงวดที่แล้วเนาะ มีแค่เลข3ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพูดติดๆขัดๆเนาะพี่น้อง สำหรับแนวทางของงวดนี้เนาะเดี๋ยวเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะสาวโอนก็ ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวโอนพารวยด้วยนะคะ สำหรับตัวแรกก็มาแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเรารอชมตัวที่2แล้วก็ตัวที่3ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปสาวออนจะสรุปให้ดูอีกทีนะคะว่าเป็นตัวไหนมั่งนะคะ สำหรับแนวทางตัวที่2ก็กำลังจะมานะคะพี่น้อง เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับตัวที่2ก็มาแล้วนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปสาวออนจะสรุปให้ดูอีกทีนะคะว่าเป็นตัวไหนเนาะ บาง พี่ FC บางท่านก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ สองตัวมาแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับตัวที่3ก็กำลังมาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอรับชมไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องตัวที่3ก็มาแล้วนะคะ ตัวที่3มาแล้วเนาะ สำหรับ3ตัวนะคะ เดี๋ยวสาวออนจะสรุปให้นะคะว่าเป็นตัวไหนมั่งเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง เลขธูปของสาวออนคือหันไปแบบนั้นเนาะพี่น้อง จังใดเนาะพี่ FC บ่เห็นเนาะเดี๋ยวสาวออนจะหมุนให้ดูนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ519นะคะพี่น้อง519นะคะที่แรกสาวโอนนึกว่าตัวสุดท้ายจะเป็นเลข0นะคะไม่ใช่นะคะพี่น้อง เป็นตัวนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องจุดธูปขอพรปีเสียแม่น้ำหนึ่งนะคะก็ได้ตัวนี้เนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องกันลืมแต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ สำหรับเลขธูปนะคะเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 12 เดือนสิงหาคม 2564 นะคะสำหรับ แนวทางในวันนี้สาวออนก็ขอพรนะคะขอให้ออกผลหวยลาวด้วยนะคะเลขธูปวันนี้เนาะขอให้ ปีเสียแม่น้ำหนึ่งให้โชคให้ลาภ สาวออนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีค่ะ